จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะสำหรับการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จะถึงนี้นะคะ พวกเราจะได้บัตรเลือกตั้งทั้งหมด 3 ใบ ใบที่ 1 สีเขียวเลือกสสที่ใช่ ใบที่ 2 สีชมพู เลือกพรรคที่ชอบ และใบที่ 3 สีเหลืองออกเสียงลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ปกติเราจะได้ 2 ใบนะคะ แต่ว่างวดนี้เราจะได้ทั้งหมด 3 ใบ และใครที่ออกลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้า คุณจะได้เลือกตั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 ซึ่งคุณจะได้ใบเลือกตั้ง 2 ใบ คือใบสีเขียวและใบสีชมพูค่ะ ส่วนใบสีเหลืองออกเสียงลงประชามติเขาสรุปแล้วนะคะว่า ให้กาได้วันเดียวคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 เท่านั้น ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 1 ไว้ คุณจะต้องลงทะเบียนออกเสียงลงประชามตินอกเขตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณก็จะต้องไปเลือกในวันที่ 8 กุมภาอีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าใครที่จะใช้สิทธิ์นอกเขตนะคะ คุณจะต้องไปเลือกตั้งทั้งหมด 2 ครั้ง คือวันที่ 1 ออกเสียงใบสีเขียวและสีชมพู อีกวันหนึ่งคือวันที่ 8 คุณจะต้องไปกาใบสีเหลืองค่ะ ไม่งงนะคะ ใครที่เลือกตั้งปกติก็ไปวันที่ 8 ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่จะเลือกตั้งล่วงหน้าคุณจะต้องไปทั้งหมด 2 วัน คือวันที่ 1 และวันที่ 8 ค่ะ ขอให้ทุกคนเลือกตั้งใช้สิทธิ์คนไทยอย่างเต็มที่ค่ะ